สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะคลิปนี้มาอัปเดตกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่จะทำการถอนสำหรับธนบัตรสีเขียวนะซึ่งเป็นตัวเกมที่ค่อนข้างที่จะหาเหรียญง่ายนะทุกคนซึ่งใครที่จะทำการเล่นนะสำหรับเกมนี้นะครับถอนขั้นต่ำหนึ่งบาททุกคนโอ้โหนะน้อยมากๆนะทุกคนสำหรับใครที่เป็นสายฟรีก็ยังสามารถถอนได้เหมือนเดิมนะครับใครที่เป็นสายฟรีนะซึ่งการถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet ของเราขั้นต่ำหนึ่งบาทนี้นะครับจะได้จากการสุ่มเท่านั้นนะครับวิธีการสุ่มของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นบ้านที่มีรูปผลไม้นะทุกคนอ่ะกดคลิกเข้าไปได้เลยหลังจากนั้นกดคลิกตรงนี้นะทุกคนอ่ะตรงนี้นะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยซึ่งการสุ่มของเรานี้นะครับจะใช้ครั้งละอยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนนในการสุ่มให้ได้เหรียญเป็นแอปเปิลมานะเป็นเหรียญทองแอปเปิลของเรานั่นเองซึ่งการสุ่มของเรานะอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ หนึ่งพัน คะแนน หนึ่งพัน คะแนนเท่ากับหนึ่งบาทอ่ะซึ่งถ้าใครสุ่มได้ สองพัน คะแนนแบบนี้ก็ได้อยู่ที่สองบาทถ้าใครสุ่มได้ ธนบัตรสีเขียวนะครับสิบ บาทก็ได้ไปสิบ บาทเลยนะทุกคนถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับตัวเกมนะครับก็จะเป็นการรวมสำหรับผลไม้นะทุกคนอ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะเป็นการรวมผลไม้ส่วนมากก็จะเป็นการดูวิดีโอนั่นแหละนะ เดี๋ยวมาดูนะจะเป็นยังไงนะ พวกเหรียญที่สะสมสังเกตดูตรงนี้นะเพื่อนๆไม่ต้องสนใจนะ <laughs> เป็นเหรียญที่สะสมซึ่งเราจะไม่สามารถรับได้ นะทุกคนใครที่เป็นสายฟรีสายเชิญเพื่อนก็ตามนะไม่สามารถทำการรับได้โคตรยากทุกคนภารกิจนะ <laughs> ถือว่าค่อนข้างที่จะยากมากๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าอ่ะก็จะเป็นการดูวิดีโอแบบนี้อ่ะกดคลิกดูวิดีโอได้เลยนะ สำหรับตรงนี้นะครับเราดูวิดีโอถึงจะได้รับเหรียญมานะถ้าเราไม่ดูวิดีโอเกมนี้นะครับก็ไม่ได้รับเหรียญมาและไม่สามารถเอาไปสุ่มได้โอ้โหนะเงื่อนไขค่อนข้างที่จะ เยอะนะทุกคนเงื่อนไขสำหรับการสุ่มของเรานะครับใครที่เข้ามาใหม่ๆอาจจะงงนะเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับทำการกดคลิกกาออกมีปุ่มกาออกไหมอ่ะกดข้ามไปก่อนนะตัวเกมของเรานะก็ดูวิดีโอไปประมาณสองครั้งแล้วนะ โอ้โหดูโคตรนานทุกคน ทำการกดคลิก ข้ามนะกดคลิกกาออกอ่ะตอนนี้เราได้รับเหรียญมาแล้วใช่ไหมทุกคนกดคลิกกาออกได้เลยอ่ะกดกาออกเฮ้ยเดี๋ยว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  เราสามารถกดรับทันทีได้ด้วยทุกคนอ่า รับได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวธนบัตรสีเขียวเราจะได้มาอยู่ที่สามสิบห้าบาทสามร้อยบาทอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูหน่อยกดรับทันที จะต้องทำการล็อกอินผ่าน Google หรือ Face อ่าไม่เป็นไรอ่ะล็อกอินผ่าน Google นั่นแหละนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะบวกเพิ่มไหมเฮ้ยไม่บวกเพิ่มเลยทุกคนเหมือนเท่าเดิมอ่ะ เหมือนเท่าเดิมนะ เหมือนเท่าเดิมแต่ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวมาสุ่มกันดีกว่าซึ่งการสุ่มของเรานี่สังเกตตรงนี้นะเรามีอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน คะแนนแล้วก็การสุ่มของเราจะใช้อยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนนมาดูมาสุ่มกันดีกว่านะ ว่าเราจะได้กี่เหรียญกันเฮ้ยสิบบาททุกคนได้สิบบาทนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถถอนได้ไหมสำหรับธนบัตรสีเขียวนะครับกดคลิกที่ธนบัตรสีเขียวได้เลยนะเราสามารถถอนขั้นต่ำอยู่ที่สามร้อยบาทหกร้อยบาท หนึ่งพันห้าร้อย บาททุกคนซึ่งเกมนี้นะทุกคนใครที่จะทำการถอนนะเราจะมาดูพร้อมๆกันนะว่าเกมนี้จะมีเงื่อนไขการถอนไหมนะหรือจะต้องเชิญเพื่อนเพิ่มไหมหรือไม่ต้องทำการเชิญเพื่อนนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าทำการกดคลิกถอนเงินได้เลยใครที่ทำการ ยังไม่ใส่เบอร์ TrueMoney Wallet มากดคลิกตรงนี้ได้เลยนะทำการใส่เบอร์ TrueMoney Wallet ได้เลยนะหรือทำการเพิ่มบัญชีใหม่นะครับทั้ง TrueMoney Wallet PayPal ก็มีนะครับเมนูเป็นภาษาไทยนะอ่าทำการกดคลิกการถอนได้เลยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะสามารถถอนได้ไหมสำหรับการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ของเรากดคลิกถอนทันที เดี๋ยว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  เราจะทำยังไง เงินรางวัลเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหกสี่ สรุปเราต้องเล่นใช่ไหม สรุปเราจะต้องทำการเล่นใช่ไหมอ่ะกดกดคลิกเริ่มแล้วก็ได้อ่ะ จะบ้าทุกคน <laughs> ผมจะต้องทำการ เล่นอีกใช่ไหมโอ้โหผมคิดว่าจะสามารถถอนออกมาได้นะ อันนี้จะมีการเชิญเพื่อนหนึ่งคนด้วยนะก็ถึงจะได้รับแล้วก็เป็นหัวใจนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะ เราจะมาหาหัวใจของเรากันดีกว่านะหัวใจมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะ อันนี้เรารับไปก่อนนะ โอ้โหโฆษณามาอีกแล้ว สรุปนะทุกคนใครที่ จะทำการเล่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดออกก่อนทุกคน มีไหมมีรางวัลไหม มีหัวใจตรงนี้นะครับสะสมหัวใจนะจะต้องทำการสะสมไปเรื่อยๆนะสำหรับใครที่จะทำการเล่นนะครับแม้กระทั่งคุณเชิญเพื่อนตั้ง สองร้อย สามร้อย คนทุกคนสังเกตดูตรงนี้นะ สองร้อย สามร้อย คนทุกคนคุณก็จะต้องทำการเพิ่มเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมอ่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะสรุปว่านะทุกคน คุณมีโอกาสได้นะทุกคนภายใน สิบสี่ วัน คุณจะต้องทำให้สำเร็จนะทุกคน <laughs> จะต้องทำให้สำเร็จนั่นเองนะครับ ถึงจะสามารถรับได้นั่นเองนะ ถึงคุณไม่เชิญเพื่อนนะครับ คุณก็มีโอกาสน้อยมากๆที่จะถอนออกมาได้ ถ้าคุณเชิญเพื่อน คุณก็มีโอกาสน้อยมากๆที่จะสามารถรับออกมาได้ คุณจะต้องทำการสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะสำหรับเกมนี้ก็ต้องรอติดตามแล้วกันว่าเราจะสามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้ไหม ส่วนใครที่สงสัยนะเม้นใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ อันนี้ผมเชิญเพื่อนไปแล้วอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ คนทุกคน ผมก็ต้องทำการเล่นอันนี้เหมือนเดิมนะ อ่า ก็สรุปว่าไม่มีเงื่อนไขสำหรับใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้ละกันใครที่จะทำการถอนธนบัตรสีเขียวก็มีเงื่อนไขทำการสะสมให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตเกมนี้ให้คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ